สวนฝรั่งชายติ๊กสวัสดีครับ ผมมาอีกแล้วนะครับผมเช้าเช้ากับวันหยุดของชายติ๊กนะครับผมมาเก็บแดงอโยธยาไปเชาะแช่ตู้เย็นกันนะครับพี่ๆทุกคนนะครับ วางตะกร้ายังไง มาครับผม เปิดไปดูเลยว้าว นี่นะครับ ดู แดงโยยา <coughs> เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดของชายติ๊กก็จะมาหา เอาแดงอโยธยาไปเชาะแช่ตู้เย็นนะครับผม กินอากาศมันเริ่มร้อนแล้ว ต้องมา หา ฝรั่งไปเชาะ นะครับ นะ โอ๊บเปิง วันหยุดทั้งทีนะครับต้องหา ฝรั่ง ไปเชาะกินอร่อยอร่อยสัก กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยนะครับเพื่อที่จะ มันเก็บได้เดี๋ยวจะจะห่อรุ่นต่อไปแล้วนะครับผม กำลังกรอบๆเลย กำลังกรอบๆ น่าจะรุ่นเดียวกันหมดนะ ไม่ยัง โอ้สุกแล้ว <laughs> ไม่ได้มาเก็บมัน ว้าว ต้นต่อไปครับ เดี๋ยวก็ร่วงเลย กำลังดีๆเลย นี่ครับ กำลังเก็บดีๆ มันก็ใส่หมดแล้วนะ เป็นตะกุตะกะหมดแล้ว ปล่อยไว้เนี่ยแดดร้อนอย่างนี้นะครับปล่อยไว้แป๊บเดียวเนี่ยสุก โอ้ว้าว เอาไปเลย ตัดทีเดียวสองลูกไปเลย <laughs> ดูชายติ๊กห่อ สองลูกอย่างนี้เลย <laughs> ดูห่อเป็นคู่เลย นะ จะได้อยู่คู่กันเนี่ยแต่ก็ลูกโตนะ ดูครับ ห่อเป็นคู่ลูกก็โตนะลูกไม่เล็กนะ อืม อ่ะ โอ้ยเฮ้ยได้เยอะพอสมควรอยู่นะ สี่ห้าต้นนี่ก็กินเบื่อเหมือนกัน นี่ ว้าว <coughs> มา เดี๋ยวจะไปเฉาะใส่กล่องไว้ครับ ไปกิน ร้อนๆกินแล้วรู้สึกมัน สดชื่น อากาศมันร้อน พออากาศร้อนก็หาของกินแล้ว ครับ โอ้โห ต้นเดียวนะ ไม่ธรรมดา ปลูกไว้กินไว้อะไรนี่โอเคมากเลยนะ นะครับ ช่ำๆเลย เดี๋ยวเนี่ยมีรุ่นใหม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวต้องห่อต่อ <laughs> เอาเก็บชุดนี้ไปแล้วก็ มาห่อไว้กินอีกรอบหน้านะครับ แล้วก็ สองเดือนเก็บที <coughs> ครับผม เอ้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ชายติ๊กจะไปเฉาะ ฝรั่งกินอีกนี่ยังเหลืออีกต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวชายติ๊กไปขอไปเฉาะฝรั่งแช่เย็นก่อนนะครับ เพื่อที่จะกินตอนสายๆนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ